สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ลมทุ่งทุ่มเทความพยายามในการสร้างแปลงนาในบ่อพลาสติกมาประมาณ 1 อาทิตย์ วันนี้แปลงนาบ่อแรกของลมทุ่ง สำเร็จลงแล้วครับ วิธีการของลมทุ่งก็คือขุดดินลงไปเป็นบ่อ สูงประมาณ 50 เซนนะครับ เสร็จแล้วเอาปูนซีเมนต์หรืออิฐบล็อกมาก่อเป็นขอบบ่อ แล้วก็ ปูด้วย วัสดุ 3 อย่างด้วยกันครับ ชั้นที่ 1 ลมทุ่งปู วัสดุที่เขาใช้คลุมหญ้านะครับ แล้วก็มา ชั้นที่ 2 ใช้พลาสติกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำซึม แล้วชั้นที่ 3 ใช้วัสดุคลุมหญ้าปูทับอีกชั้นหนึ่ง สรุปแล้วจะเป็นเหมือนแซนด์วิชนะครับ จะมี 3 ชั้น โดยมีพลาสติกป้องกันน้ำซึมอยู่ตรงกลาง เพื่อนๆครับ และมาถึงวันนี้ บ่อหรือว่านาในบ่อพลาสติกของลมทุ่งสำเร็จแล้วครับ และนี่ก็คือบ่อที่สำเร็จแล้วครับ ลมทุ่งขุดดินกลับใส่ลงไปจนเต็มแล้วครับ ซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว แต่ลมทุ่งก็ ทำด้วยความสุขใจนะครับ ก็เลยทำได้เรื่อยๆ จนมันสำเร็จครับ และนี่ก็คือดินปุ้งกีสุดท้ายสำหรับนาแปลงนี้ที่ลมทุ่งจะเอาไปใส่ให้เต็มและก็ให้สมบูรณ์นะครับ ลมทุ่งขนดินอยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่ประมาณ 3 วันครับ ถึงจะขนดินได้เสร็จนะครับ เพราะว่านาแปลงหนึ่งก็ใหญ่พอสมควรครับ และนี่คือปุ้งกี่สุดท้ายของนาแปลงนี้ครับเพื่อนๆครับ